ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม มามาพบกับขุนทองเฮาครับผม ในช่องขุนทองกินแหลก การให้ติดตามขุนทองอยู่ก็ ก็ มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมื้อนี้ได้ ผัดกะเพราหนู ผัดกะเพราหนูพุก กับข้าวสวยร้อนๆเอาแบบว่า แซ่บโซ่ตายให้เขาครับ เผ็ดๆเฮ็ดเองยังฮ้อนอยู่นะครับ กะเพราข้างบ้านปลูกเองมันต้องไม่ซี่เลยครับใส่มันจึง มันจึงดุ มันจึงแซ่บ มันจึงถึงเครื่อง เบิ่งน้ำครับ แดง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  แดงจึงครึ่งกันว่าบ้านบ้านเอาเออนะ มาครับมื้อนี้กิน ขออนุญาตกินข้าวสวยครับผม เพราะว่ามันต้องกินกับข้าวสวยหน่อยผัดนู่พวกเนี้ย บริครัวครับ แต่วันนี้จะเป็นเมนูผัด โอ้ยเบิ่งเอาครับ มาเด้อกินข้าวกับขุนทอง ตับตับตับ กะเพราสุดยอดนะครับ ผมบอกให้ยังบ่ได้ชิมเฮียผมปรุงมันฮ้อนอยู่รอจังหวะ อืม ยังบ่ได้ชิม เขาก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  โอ้ย พอแต่ต้อง เผ็ดซูซะสะใจ เครื่องตำเอง เครื่องตำเอง ของใส่พริก พริกแกงพร้อม แต่เครื่องเราตำเอง ตำดีๆครับ เอาตับมันนี้ก่อนนะ โอ้ฮ้อนอยู่นะครับเห็นแล้วก็โป่งเลยมาครับกินข้าวกับขุนทอง วันนี้กินข้าวสวยก่อนครับเดี๋ยวว่าไทยว่าไทยไม่ท้อง อืมเนาะ น้องเลย สะใจ ไม่ได้เฮ็ดกินโดนอย่างนั้นครับ ผัดกะเพรานู่ แต่คันเป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพรายังกระซังครับ เผ็ด พอไปกินกับข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆ น้อง ลองเบิ้งลองเบิ้ง โอ้เขาอย่างฮอนฮงอยู่ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับฮ้อน ลงกระทะแล้วกินเลยครับ อืม สุดคนนี้ เผ็ด แซ่บโซ่ไตเรามาเนี่ย มันจังแซ่บครับขันโบเผ็ดโบแซ่บ ข้าวซอยฮ้อน โอ้ ฮ้อนฮ้อน อืม น้องเอ้ย เบิดแล้วนูสุดเนี่ยเดี๋ยวหาอีกหาใหม่ กินบ่เบื่อหรอกครับข้องจุ่มเนี่ย อืม น้องเลย นะครับ อืม อืม ครับ ครับครับ หั่นลูกโดดสิครับ แดงๆ จึงๆ แดงครับแดงเนี่ย พริกเลย ไม่ใช่ครับยังคัก โอ้ยเผ็ด อืม เขากันนะ ผมบอกให้ มึงกะเพราครับ อืมเขาตั้งมาได้เติบเนี่ยเขาอ่ะอืม เอา เอาสักหน่อยเนี่ย ลูกโดดเนี่ย อืม อืม น้อง ช้ำๆ อืม อยากแซ่บอยากอร่อย มันต้องลงมือเฮ็ดเองครับ มันยังถึง อยากกินรสชาติแบบไหน ยังไง หนูกับมันขนาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย รู้เรื่อง ดุสุดๆ ต้องไปเสะ จังคัก น้องเลย โอ้สอนนู่ งาม สุดยอด <laughs> เหี่ยแจ้งเหี่ยสาดเอาแล้ว พี่น้องเลย ของแทนต้องไปสิ ลีลาบ่ได้หรอกของแท้ พอกินพออิ่ม เฝ้านอน อืม สุดยอด อืม โคตรเผ็ด อืม น้อง ผัดกะเพราหนูพุก กะเพราบ้านๆ ของขุนทองสูตรขุนทองเอง เฮ็ดเองทำเองกินเอง แซ่บเอง แซ่บโซ่ตาย <laughs> เรื่องไง โอ้ดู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  โอ้ย คัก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 พี่น้องเอ้ย เอา ไปลองเฮ็ดกินเบิ้งครับ ผัดหนูพุกหนูนาผัดได้เบิด สำหรับคลิปนี้ขุนทองแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขุนทองกินแหลกครับผม ด้วยห้าเมนูใหม่ๆมาเฮ็ดสู้กินสู้เบิ้ง แต่มันอิช้าไปหน่อยครับบ่เป็นหยัง มันเวียกงานมาได้ครับผมแต่บ่เป็นหยังมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับเอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผม